ไพลึกลับ มรณะสถานแห่งพรานป่า ภาค 2 โดยทิว วรเมธ ตอนที่ 5 ส่งพระธุดงค์
หลวงพ่อ หลวงพ่อครับ หลวงพ่อ หลวงพ่อ
ว่าจั่งใดล่ะโยม
หลวงพ่อสิไปมื้อใดครับ
อาตมาก็สิไปมื้อนี้ล่ะ เป็นหยังล่ะ
โอ้ เดี๋ยวพวกผมสิไปส่งเด้อครับ
เอ้า สิเอาจั่งซั้นบ่
ครับ
มา มา เดี๋ยวอาตมาขอฉันข้าวเช้าก่อนเด้อ
ครับครับ
เป็นจั่งใดแหน่ล่ะบักทำแตกนั่นก็ดาย มันเป็นจั่งใด มันนอนหลับบ่
แม่นหลวงพ่อ มันยังบ่ตื่นอยู่
เออ พออีก 3-4 มื้อมันก็ตื่นดอก เดี๋ยวมันก็ตื่นมาเอง ให้หมู่เจ้าน่ะถามมันแหน่เด้อ
ถามว่าหยังล่ะหลวงพ่อ
ถามมันแหน่ว่าเป็นหยังมันคือเป็นแบบนี้ มันย้านไผ มันเป็นหยัง มันคือย้านอันผู้อันที่มันเว้าน่ะ
โอ้ ครับครับ เดี๋ยวสิถามให้ดอก สิให้ผมไปส่งหลวงพ่ออยู่ไสล่ะ
โอ้ พุ้นเด้อ ทางอันป่ายางใหญ่พุ้นแหมโยม
เอ้า หลวงพ่อคือสิได้ไปอยู่นั่น
อาตมาบ่ได้อยู่นั่นดอก อาตมาสิเมือคืนบ้านแล้วล่ะ ได้มาบ้านแล้วเด้ แล้วสิ่งที่อาตมาเฮ็ด อาตมาก็ได้เฮ็ดสำเร็จแล้ว ส่วนมันสิกลับมาอีกหรือบ่ก็บ่รู้เด้อ ให้หมู่โยมมันแก้ไขกันเอา ถ้าเกิดว่ามันกลับมาอีหลีน่ะ
เอาจั่งใดก็เอาหลวงพ่อ แต่ว่าหลวงพ่อสิเมือบ้านพุ้นเลยติ
แม่น อาตมาก็สิไปเรื่อยๆ หั้นล่ะ อันหมู่เจ้าขึ้นมาภูอีกเทื่อแหน่เด้อ
เป็นหยังล่ะ
ไปหาเพิ่นผู้หมอธรรม
เอ้าหมอธรรมนี่เป็นหยังต้องไปหา
หมู่เจ้าบ่เห็นติ ตอนที่โจรมาหลายหลายแล้วเสือไปไล่
โอ้ บ่
นั่นล่ะ เสือของหมอธรรมผู้นั้นล่ะ อยู่เทิงภู ภูห้วยดง หมู่เจ้าก็ขึ้นไปหาโลด
โอ้จั่งซั้นบ่
เออ แล้วข้อยคิดว่าหมู่เจ้าคือสิได้ขึ้นภูมาดู๋อยู่ อันหมู่เจ้าน่ะ หมู่เจ้าขึ้นภูมา ต้องมีอิหยังบางอย่างมาแน่นอน เจ้าจำหมู่โจรนั่นได้บ่
โจรใดล่ะหลวงพ่อ
โจรที่นั่นล่ะ ซุมนั่นล่ะ
โอ้เป็นหยังล่ะ
มันสิกลับมา แต่ว่ามันบ่ได้กลับมาเอาชีวิตหมู่เจ้าดอก มันสิกลับมาหาบักอันนี้ล่ะ บักถ้ำแตกนี่ ฮ้วย
เหตุการณ์ชักสิเป็นไปใหญ่ล่ะ
เออ เป็นไปใหญ่บ่เป็นไปใหญ่ เจ้าก็สิได้รู้ในเร็วๆนี้ล่ะโยมเอ้ย หลวงพ่อก็ช่วยโยมได้ส่ำนี้ อาตมาช่วยโยมได้ส่ำนี้ล่ะ ช่วยให้มันเซาจากการทำแตก ถ้ามันยังทำแตกอยู่มันสิย้านซุมนี้แรง แต่ว่าเดี๋ยวนี้น่าสิบ่ย้านแล้วล่ะ ข้อยอยากให้หมู่เจ้าเบิ่งมันดีดีเด้อ
เอ้า นั่นเด้หลวงพ่อ ฮอดป่ายางใหญ่แล้วนะ
เอา ส่งอาตมาส่ำนี้ล่ะ โชคดีเด้อโยม อาตมาก็สิช่วยหมู่เจ้าได้ส่ำนี้ล่ะ อาตมาสิกลับมาอีกอยู่เด้อ ถ้าหมู่เจ้ามีความเดือดร้อนอิหยังเกิดขึ้น ให้ไปหาเพิ่นหมอธรรมผู้นั้นล่ะ อาตมาสิเมือแล้ว แล้วอาตมาก็สิกลับมาอีกอยู่ ในอีกบ่ช้าบ่โดนนี้ล่ะ อาตมาไปก่อน ขอให้สิ่งทั้งหลาย ขอให้บุญทั้งหลายที่หมู่เจ้าเฮ็ดไว้ จงปรากฏแก่หมู่เจ้าเด้อ
เฮ้ย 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 โอ้ย กูละปวดหัวคักโอ้ย แม่นหยังล่ะอ้ายพีช กูปวดหัว ฮ้วย จักสิมาปวดหัวอิหยังยามนี้น้อ โอ้ย หาบักนาวมาให้กูกินจักหน่วยแหน่ เออ เดี๋ยวหามาให้ดอก โอ้ย บักพัดไปจั่งใดแหน่น้อ พระธุดงค์นั่นเพิ่นก็สิเมือล่ะ โอ้ย ได้มาแล้วลูกพี่ ลูกพี่ เออ กูอยู่นี่ล่ะ หยังล่ะนี่ นี่ เอาไปซะบักนาวนี่ เออ ขอบใจ ขอบใจ มา เซาปวดหัวเลยวะ ส่วงเลยกูบัดนี้ โอ้ย เจ้าคือสิส่วงคักแท้ลูกพี่ โอ้ย กูมักน้ำบักนาวเนาะ พรานพิษ เจ้าคือมักน้ำบักนาวแท้วะ เสี่ยวเจ้าพรานไพรก็มักคือกัน โอ้ย จักละ กูบ่ฮู้อะ แต่ว่าโดนๆ เทื่อกูจั่งกินเทื่อหนึ่งอะ น้ำบักนาว แต่ว่าบักพันน่ะมันกินทุกมื้อเลย โอ้ มันมักเนาะ มันจั่งใดล่ะ สาเหตุที่กูกินน้ำบักนาวนี่ก็ญ้อนมันนี่ล่ะ โอ้ โอ้ย ข้อยมานอนนำเจ้าจักมื้อแล้วหืออ้าย โอ้ย หลายมื้อแล้ว เป็นหยัง เขาคิดว่าข้อยบ่มีเฮือนอยู่เลยเดี๋ยวนี้ เออ บ่มีเฮือนอยู่อิหยัง ก็นี่เด้ บ้านมึงก็กำลังเฮ็ดใหม่เนาะ แล้วมึงนี่ไปอยู่ไสซั้นน่ะ อยู่บนขี้ดินน่ะบ่ โอ้ มันก็คือกันนั่นล่ะ ต้องได้อาศัยคนอยู่ โอ้ย เจ้าบ่เหงาติอ้าย เจ้าอยู่ผู้เดียว โอ้ย บ่เหงาดอก บ่มีหยังต้องเหงาดอก แต่ว่ามีมึงนี่ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งเด้ โอ้ย ดีอิหยังล่ะ ดีทุกอย่างเลยล่ะ ฟังกูบ่ได้เซาสบเซาปากนำหั้นนะ โอ้ บ่ พักพี่ ข้อยเห็นว่า เห็นว่าอิหยังล่ะนี่ ข้อยเห็นว่า เจ้าเคยมีผู้สาว แต่เป็นบ่าวอะ เจ้าคือบ่เอาจักคนหือ กูบ่ฮู้ กูบ่มัก ก็อิหยังใดล่ะ โอ้ บ่ เออ มื้อนี้เราสิไปหาเฮ็ดหยังวะ จัก ข้อยบ่รู้คือกัน กูบ่มีหยังเฮ็ดเดะเดี๋ยวนี้ เออ บ่มีหยังเฮ็ด กูสิพาเฮ็ดอันหนึ่งนี่ เฮ็ดหยังล่ะ เฮ้ย เสียงปืนมาแต่ไสวะ จัก แม่งซ้ำกันอีกล่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า คนยิงประมาณเก้าคน มันยิงหยังวะ เฮาสิหาหมูหาหนัง มันบ่แม่นนะ มึงว่าบ่ เออ มันบ่แม่นดอก มันบ่แม่นดอกอ้าย ข้อยว่ามันบ่แม่นคักๆล่ะ เออ มึงก็คือกู มันต้องยิงอิหยังจักอย่างล่ะ ถ้าบ่ซั้นบ่ซ้ำปานนี้ดอก นั่น ดังอีกล่ะ 10 12 14 15 15 คนล่ะ ห่วย เอาจั่งใดเฮา ต้องไปเบิ่งตั่ว เจ้าสิไปเบิ่งนำข้อยบ่ล่ะ ฮะ อ้าย โอ้ย บางเทื่อเสียงมึงก็บ่กวนตีน บางเทื่อเสียงมึงก็กวนตีน มึงเป็นอิหยังนี่ฮึ โอ้ย จัก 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 ข้อยบ่ฮู้ แต่ที่ฮู้ เฮาไปเบิ่งปะ เออ เออ ปะ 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 ไป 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 เดี๋ยว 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 อย่าฟ้าว ออกจากเฮือนแล้วอย่าลืมล็อกประตูเฮือนเด้อล่ะ ล็อกแล้ว <coughs> ไปละเฮา ไป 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 ฟ้าวไป ฟ้าวไป ยิงมันละแม่ ยิงมัน ยิงมัน ยิงมันละแม่ ยิงมัน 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 ยิง ยิง
เอาบักทำแตกมาให้กู เอาบักทำแตกมาให้กู ถ้าสูบ่อยากตาย
พอพานพัน พานพัน บ้านเฮาเกิดเรื่องใหญ่แล้ว เจ้าเข้าไปอยู่หน้าหมู่บ้านดู เจ้าเข้าไปดู มันมีเหตุยิงกัน เจ้าไปซอยเขาแหน่ เอา จั่งซั้นบ่ เออ เร็วๆ เร็วๆ ฟ้าวไป
เอาบักทำแตกมาให้กู เอาบักทำแตกมาให้กู ถ้าสูบ่อยากตาย
กูบ่อยากตายหรือมึงบ่อยากตาย บักห่ามึง
บักพรานพัน มึงมาได้จั่งใด มึงมาได้จั่งใด
บ่ต้องถามกูดอกว่ากูมาจั่งใดนั่น บักพรานพัน มึงอยากตายอีกแล้วแม่นบ่ ได้ หมู่เฮายิงบักห่านี่เลย
เฮ้ย บักพราน
เป็นไงตายบ่มึงบักพัน <laughs> กูว่าตาย ห่วย ซุปปอบนี่ กูว่าตาย กูว่าตาย มีแต่ลูกน้องมึงอะละตายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตายแม่งหมดเลยวะ ห่วย บักกี้มึงออกมาบักกี้
บักพานพัน บักพานพัน มึงยิงลูกพี่กูมึงก็ตายละมื้อนี่บ่แม่นมึงดีที่ตายนั่นหมู่เฮายิงมันเอากระสุนอาคมเด้อยิงมันนั่นกระสุนธรรมดาบ่ได้กินมันดอก เป็นไงมึงบักกี้กล้าหักหลังหมู่กู มึง
เป็นไงล่ะมึงเก่งติ มึงลองดีบ่กับบักหนึ่ง ฮะ กูบักหนึ่งมึงได้ยินบ่บักเก
ห่วยบักหนึ่งมึงไปเฮ็ดหยังมันนั่น
ห่วยเฮ็ดให้มันตายโลดแล้วเนาะ มึงขี่มันเว้ย ขั้นแขวมันวะ เฮ้ยบวงเอ้ยมีวิชาสนก็ตายคือเก่าแล้วมึงเนาะ โอ้ย
มึงนี่ไปเฮ็ดมันเด้อหยังเว้ยมันตายบ่แห้งอะ
โอ้ยสั่งมันเนาะเฮ็ดจังไดล่ะ โอ้ย มันตายง่ายตายได้แต่ว่าเฮ้ย โอ้ โอ้ย ของมึงอะบ่แน่แล้วมึงเนาะ บักกลี
หมู่เจ้าอย่าฟ้าวดีใจไป
บ่ฟ้าวดีใจไปพ่อผู้ใหญ่ อันซุมโจรอันนี้ ซุมบักกีนี่หมู่เจ้าฮู้บ่
ฮู้อิหยังล่ะ ฮู้อิหยังล่ะบักเหยา บักเหยา ฮู้อิหยังล่ะ
โอ้มันบ่ได้มีส่ำนี้ดอก มันมาอีกเป็นขโยงแน่นอนซุมโจรมันน่ะเป็นร้อยกว่าคนพุ่น นี่แค่เศษเสี้ยวหนึ่งกับหัวหน้ามันซื่อๆเด้ หัวหน้ามันตายมันก็ต้องมาเอาคืนล่ะ
เออแม่นอีหลีล่ะเนาะ เฮาไปยิงหัวหน้ามันเนาะ มันต้องมาเอาคืนเฮาแท้ๆ
แม่น เอาจั่งซี้ต่อไปนั่นเฮาต้องเฮ็ดเวรยามแล้วล่ะ หาเฮ็ดอิหยังก็ได้ หมู่บ้านเฮานั่นไปหาไม้ไผ่มาโลด บ่แม่นไม้ไผ่ดอก เอาไม้อิหยังก็ได้ ที่มันแข็งแรงอะ เฮ็ดสูงๆ ไว้เป็นกำแพงอ้อมหมู่บ้านเฮา โอ้ บ่ เอาจั่งซี้ สำหรับคนที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาน่ะ ก็ไปอ้อมตั้งแต่สุดแดนเฮา ทางพี้ไปฮอดทางพี้ แล้วก็อ้อมไปฮอดทางภู แล้วก็มาทางหน้าหมู่บ้าน แล้วก็บ่ให้คนน่ะออกไปไสภายในเขตกำแพงนั่น โอ้ สิเอาจั่งซั้นบ่ แม่น เพราะบ่เอาจั่งซั้นก็จักสิเอาจั่งใดแล้วล่ะ เฮาต้องเฮ็ดจั่งซี้แล้วเดะ แล้วก็ต้องมีคนผลัดเวรยามเฝ้าทั่วสี่ทิศเลย เอา สิให้ไผเฝ้าล่ะ ทิศเหนือทางขึ้นภูแม่นบ่ เออ ทิศเหนือทางขึ้นภู ทิศเหนือทางขึ้นภู ข้อยกับเจ้า แล้วก็ ข้อยกับเจ้า แล้วก็ไผดีน้อ เอาเป็นบักหนึ่งก็ได้ หนึ่ง มึงไปกับกูบ่หนึ่ง ฮะ มึงไปกับกูบ่ โอ้ย ไปแล้วเนาะ บ่ไปจั่งใดเดี๋ยวนี้ เออ เฮาสามคนเฝ้าทางด้านขึ้นภู ส่วนทางทิศตะวันตก พู้น ทางพู้น สิว่าจั่งใดล่ะ พรานพิษเด้อเจ้าเด้อ โอเคบ่ ทิศตะวันตก เจ้าพรานพิษ เอา สิเอาจั่งซั้นบ่ ฮะ สิเอาจั่งซั้นบ่ สิให้ข้อยไปอยู่ทางทิศตะวันตกแม่นบ่ แม่น โอเค แล้วสิให้ข้อยไปนำไผล่ะ ข้อยขอเอาลูกน้องข้อยไปเด้อ โอ้ย อย่าเอิ้นว่าข้อยเถาะ เจ้าก็อายุส่ำกันกับพรานพันธุ์นะ เจ้าอายุส่ำกันกับพรานพันธุ์ ข้อยว่าข้อยต้องเอิ้นเจ้าว่าอ้าย เอิ้นพ่อเลยล่ะ พรานพันธุ์ก็เป็นรุ่นพ่อข้อยแล้วเนาะ เจ้าต้องไปอยู่ทางนั้นเด้อ กับลูกน้องเจ้านั่น แล้วเจ้าก็ไปหาไผก็ได้อีกผู้หนึ่งมา เออ ก็สิบ่บักแขกพู้นบ่ หลานกูเนาะ เออ ถ้าซั้นก็ให้บักแขกกับมันไปอันนี้เนาะ บักแขกเนาะ ให้บักแขกมันอยู่นำเจ้า เอา สิให้มันอยู่นำเฮาบ่ เออ ก็มันเป็นหลานกู กูก็ต้องเอามันไปอยู่นำ เออ แล้วแต่เจ้าสิพิจารณาดอก ไปไป เฮาไปวางแผนกันต่อเด้อ อยู่เฮือนผู้ใหญ่บ้านพู้นละ เจ้าไปท่าโลด ส่วนทางทิศใต้เนาะ ทิศใต้นั่น ให้บักพลนะ บักพลอยู่ไสล่ะ เออ ข้อยอยู่พี้ละ ข้อยอยู่พี้ละ เออ หั่นละ ให้มึงไปเฝ้าทางทิศใต้เด้อ หาลูกน้องไปนำจักคนสองคน บ่ก็หมู่มึงก็ได้ อ๋อ โอเค แล้วก็ไปประชุมผู้เฮือนผู้ใหญ่บ้านเลย ไป ไป ส่วนคนไปทางทิศตะวันออกกัน ให้พรานบ้านเฮามีไผหือ ห่วย มีไผเฮ็ดไว้วะ พราน พรานบ้านเฮาหลายอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวทางทิศตะวันออกเดี๋ยวสิเคลียร์เอาดอก ไปเคลียร์กันอยู่เฮือนผู้ใหญ่บ้านโลด ปะ เฮาปะ ไป ไป